จุดเริ่มต้นของการทำช่องแอปแดงของอิ๋วนะคะ หรือ YouTube นั่นเองนะคะ มีที่มาที่ไปก็มาจากกองถ่ายอาฉลองค่ะ <laughs> พูดถึงแล้วก็คิดถึงอาฉลองมากเลยค่ะ แบบเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงไทยเลยนะคะ ก็เป็นบอสคนแรกๆที่อิ๋วได้ร่วมงานด้วยค่ะ ก็ถ้าไม่มีอานะคะ ก็อาจจะไม่ได้เจอเจออิ๋วในฐานะของครีเอทีฟปากแดงก็ได้นะคะ อันนี้ต้องเป็นส่วนหนึ่งในส่วนผสมที่ทำให้เราได้เติบโตจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ คืออิ๋วอะตอนแรกนะคะ ที่ไปเป็นผู้ช่วยผู้กำกับให้อาฉลองเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ย อิ๋วอะไปทำผู้ช่วยผู้กำกับให้พี่กู๊ดก่อนค่ะ ครอบครัวนี้ ครอบครัวเดียวกันเนี่ยแหละ ไปมาๆก็ไปอยู่กองอาฉลอง ไปทำพ่อตาปืนโต ซึ่งตอนนั้นพี่ยุ้ยจิรนันท์กับพี่ออยธนาค่ะ เป็นพระเอกนางเอกซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่าสนุกมาก กองอาฉลองอาสอนเข้มข้นดุเดือดมาก <laughs> แล้วด้วยความที่อิ๋วอะเป็น continue ไง แล้วเราต้องเก็บรายละเอียดทุกอย่างว่า เฮ้ย ฉากนี้ ต่อไปจะเป็นยังไง มีรอยแผลเป็นต่อยตีกัน มีรอยตรงนั้นตรงนี้อะไรไหม เราก็ต้องถ่ายไว้ว่าเขาต่อยตรงไหน ซ้ายขวาหน้าหลัง ปุ๊บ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  เราก็ต้องจำให้ได้ แล้วก็ต้องมาเคลียร์เรื่องเสื้อผ้าว่า เอ๊ะ ต้องยังไง หรืออะไรยังไง เพื่อให้ความต่อเนื่องในการถ่ายละครให้ไม่หลุดกันไปนะคะ ก็เลยเป็นหน้าที่ของผู้ช่วยผู้กำกับ continue คืออิ๋วเองในตอนนั้นนะคะ แล้วเราก็มีฟุต ฟุตในการถ่ายมาตลอดอะ แบบว่าเออ ฟุตที่แบบถ่าย continue อะไรเงี้ย เบื้องหลังกองถ่าย เราก็เลยเอาฟุตเนี้ยมาตัดต่อเป็นคลิปที่เอาไว้ดูกันในกองถ่าย จริงๆอะตั้งใจทำตะกาย Report ขึ้นมาเพื่อให้คนในกองถ่ายดูกันขำๆ แบบถ้าในยุคนี้เนาะมันก็เหมือนกับ TikTok ที่แบบเราทำให้ทุกคนในโซเชียลดู แต่อิ๋วอะตั้งใจจะทำให้แบบพี่ๆน้องๆในกองถ่ายดูกันเองขำๆแบบฮาๆบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ย เราตลกตรงที่ว่ามีพี่เอ่อมีพี่นักแสดงท่านหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าทางช่องเจ็ด <laughs> นึกว่าอาฉลองปล่อยตัวอย่างละครแล้วบอกไม่ใช่ อันนี้คลิปดูกันขำๆ แล้วเอาคลิปเนี้ยไปลงไหนไหมคะ ก็คือ YouTube หรือแอปแดงในปัจจุบันนี้เองค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้แบบตั้งใจอยากจะเป็นอุ้ยเซเลบชื่อดังอะไรในตอนนั้นเลย คือตั้งใจกะว่าเออแค่แบบหาที่ที่หนึ่งที่จะเอาคลิปวิดีโอเนี้ยไปฝากไปแปะแล้วให้ทุกคนเนี่ยเอามือถือเอาแบบดูได้เนาะ ใช้วิธีนี้จนถึงทุกวันนี้ก็ประมาณ สิบสอง จะ สิบสาม ปีแล้วที่ทำ YouTube นี้ขึ้นมานะคะ ก็ต้องขอบคุณอาฉลองเลยที่เป็นหนึ่งในครูนะคะ ที่ทำให้อิ๋วได้วิชาความรู้หลายๆอย่างในการทำหนังทำละครมุมกล้องการถ่ายภาพ แม้แต่การกำกับ โอ้ยพูดแล้วก็คอขึ้น กำกับ นักแสดงอะไรเงี้ยอิ๋วก็ใช้วิธีการจากอา หลายๆอย่าง มี คำสอนคำหนึ่งที่อาเคยสอนให้ฟังนะคะก็คือ ตอนนั้นเนี่ย คือจำได้คลับคล้ายคลับคาว่าเหมือนสถานการณ์มีปัญหาหน้ากองถ่ายว่าแบบ ต้องถ่ายถ่ายฉากหนึ่งแล้วซึ่งแบบ มันมีปัญหาแบบแก้ไม่ได้ แล้วซึ่งการที่แบบว่าปัญหาที่แบบว่ากองถ่ายเนี่ยมันออกกองทีนึงอ่ะมันเหมือนกับกำเงินครึ่งล้านนะคะต้องบอกว่ากำเงินครึ่งล้านเป็นแสนๆน่ะเพื่อไปถ่ายละครใน location สองสามสี่อะไรเงี้ย เยอะมาก อาก็เลยให้ เหมือนข้อคิดว่าแบบผีจะเผาหน้าเมรุยังไงก็ต้องเผาณตอนนั้นรู้สึกว่าคือจำไม่ได้จริงๆมันคลับคล้ายคลับคาจำได้แค่ประโยคนี้จริงๆว่าผีอยู่หน้าเมรุยังไงก็ต้องเผา อาก็ ถ่ายแล้วแก้แก้สถานการณ์ณจุดๆนั้นจนผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคือจริงๆการแก้สถานการณ์ของอาก็คือแก้บทก็ได้วะเออ หรือ ใช้มุมกล้องใช้เทคนิคต่างๆนานาที่ประสบการณ์ของอามีตลอด ซึ่งแบบต้องบอกเลยว่าถ้าได้ร่วมงานกับอาคืออาคือเป็น อัจฉริยะในการทำละครทำหนังที่แท้จริงจริงๆ ทุกวันนี้ ข้อคิดเนี่ยก็เลยทำให้อิ๋วอะ เอามาประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตอยู่เรื่อยๆว่า ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร ผีมัน จ่ออยู่หน้าเมนอะเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้เออก็เลยแบบอืม เอาข้อคิดข้อเนี้ยฝังไว้ในหัวตลอดเลยรู้สึกแบบอืม นึกถึงตลอดเวลาเวลาใครนึกถึงอาฉลองก็จะนึกถึงอิ๋วก็จะพูดถึงประโยคเนี้ยตลอดเลย <laughs> ครั้งสุดท้ายที่คุยเรื่องอาฉลองเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นเจอ ไม้ภัทรเดชอะค่ะตอนนั้นกำลังแบบเหมือนไปงานของครูแอมแล้วปรากฏว่าเจอเขาพอดีก็เลยคุยกันว่า เออเนี่ยพี่ก็เคยทำผู้ช่วยผู้กำกับอาฉลองเขาก็บอกผมก็เล่นละครอาฉลองเราก็เออใช่ใช่ เด็กช่องเจ็ดต้องผ่านอาฉลองทุกคนซึ่ง ตอนนั้นก็คุยกันเนาะว่าแบบเออผมก็เห็นอาป่วยเหมือนกันเนาะแล้วก็คุยให้ฟังเนาะว่า ถ้าอาหายดีผมอ่ะ จะไปเล่นละครให้ฟรีเลยแบบรักอามากเพราะว่า ถึงอาจะดุจริงๆนะคะอาฉลองเนี่ยถึงอาจะดุมากๆอาชอบด่าแบบด่าแบบรวบคำ คิดวิเคราะห์แยกแยะ แจกกันเป็นเข่ง แต่อิ๋วไม่เคยโดนนะ แต่อิ๋วจะโดนด่าว่า คุณนายสามสลึง คือไม่เต็มบาท <laughs> ค่ะ แต่ก็คือรักอามาก คือแบบ ก็ขอบคุณข้อคิดดีๆจากอาที่ทำให้ เติบโตจนถึงทุกวันนี้ก็ข้อคิดดีๆจากอาจริงๆ ครอบครัวภักดีวิจิตรนะคะ ที่ให้โอกาสอิ๋วตั้งแต่งานแรก คือจะบอกว่างานแรกสำหรับเด็กจบใหม่เนี่ย มันหายากมาก น้อยคนที่จะแบบเปิดใจรับเด็กจบใหม่ แต่ที่นี่รับเรา ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่มี อา ไม่มีพี่กู๊ด ไม่มีพี่แก้ว ไม่มีอาแอล ก็อาจจะไม่มีครีเอทีฟปากแดงในทุกๆวันนี้ แล้วก็ไม่มีผลงานที่ทุกคนได้ดูกันอยู่นะคะ ก็ ขอให้อาฉลองแล้วก็อาแอลนะคะ อ่า หลับให้สบายค่ะ แล้วก็ ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ